สวัสดีครับเนื้อซิครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา review กันครับกับ part เสริมของหุ่นวาลคิแลนเดอร์นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Avalanche Rex Buster นั่นเองครับซึ่งก็เป็นอาวุธเสริมนะครับที่โผล่มาในเรื่องประมาณ 2-3 ตอนเนอะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่เพราะฉะนั้นครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาเริ่ม review กันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับAvalanche Rex Buster ครับปกติจะอยู่ในสภาพของปืนนะครับซึ่งสามารถให้คนอื่นถือได้ด้วยแต่ความสามารถพิเศษของมันก็คือสามารถแยกร่างนะครับแล้วประกบกลายเป็นเกราะให้กับนี่เลยครับวาลคิแลนเดอร์ครับให้กลายเป็น Avalanche Valkylander ได้นะครับซึ่งก็เป็นอีกร่างหนึ่งเนะเหมือนเปลี่ยนฟอร์มมากกว่าอัปเกรดนะครับสำหรับความคิดเห็นของผมเพราะปกติเนี่ยก็จะเป็นโหมด Dragon Fusion นะอันนี้ก็คืออีกร่างหนึ่งนะครับ ข้างๆครับก็จะบอกนะครับว่าโอเคร่างปกติเรียกว่า Avalanche Rex Buster นะครับแล้วก็สามารถนำไปถือเป็นอาวุธได้ก็คือ GN Rex Buster นั่นเองนะครับซึ่งตอนพาติดเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้โหมด Dragon Fusion แล้วนะแล้วก็พอติดเข้าไปครับมีอาวุธเพิ่ม 2 อย่างคือ GN จามาดานะครับแล้วก็ GN Leg Gun Claw นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอาวุธอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ GN Arm Gun Claw นะครับพูดง่ายๆคือ part นี้ครับมีอาวุธทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับแน่นอนว่าสามารถนำไปติด HG ปกติได้แบบในนี้ก็คือ New Zeon Gundam เนอะโอเค นี่คือกล่องซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับที่นี้เรามาดูในโหมดของปืนกันครับก็หน้าตาจะคล้ายๆกับมังกร 2 หัวแล้วนะ พานี่ดูน่าจะชอบมังกรนะครับ ซึ่งก็ขยับปากได้แบบนี้นะครับสำหรับเล็งมุมยิงอะไรประมาณนั้น จุดขยับก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ถ้าให้พูดก็คือขานี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ โอเคทีนี้ก็เราจะนำวาลคิแลนเดอร์ครับมาถือกัน ก็หมุนแขนชึบ ชึบแล้วก็ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับก็จะได้โหมดยิงปืน GN Rex Buster นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยก็ใช้ยิงอยู่ครั้งเดียวเองใช่ครับยิงอยู่ครั้งเดียวเองไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับซึ่งก็มีพลังค่อนข้างสูงนะเพราะสามารถทำให้ยิงต่อต้านกับโคโลนีเลเซอร์ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับถึงจะยิงสู้ไม่ได้ก็เหอะ ซึ่งจริงๆปืนนี้ก็มีเป็นอนุภาค GN 3 กระบอกเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยความแรงก็ไม่น่าจะธรรมดาเหลือเกิน ถือว่าโหดมากนะครับตัวนี้ ในความคิดผมนะ ซึ่งรูปร่างตอนถือปืนก็ถือว่าโอเคครับก็เข้าดีเลยนะสีก็เข้ากัน แต่นี่คงไม่ใช่เมนหลักของวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นอื่นกันดีกว่าว่า GN Rex Buster ของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเราก็ ถอดชิ้นส่วนออกมาก่อนชึบ อย่างแรกครับเรามาเล่นอาวุธกันก่อน ซึ่ง part ติดอาวุธครับจะอยู่ข้างล่างตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเดือย2เดือยเนอะซึ่งเดือยหนึ่งครับจะเป็นเดือยสำหรับติดแขน HG อีกเดือยนึงจะเป็นของ SD ครับซึ่งพูดง่ายๆคือถ้าเกิดอยากจะติด2แขนต้องซื้อ2กล่องนะครับ เพราะงั้นดึงออกมาชึบอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงแขนมาสักข้างหนึ่งซึ่งจะใช้ข้างไหนก็ได้เหมือนกันชึบแบบนี้ จากนั้นนะครับเราจะทำโดยการนำ part นี้ครับใส่เข้าไปตรงนี้ มันจะมีรูอยู่ซึ่งไม่แนะนำให้ใส่แน่นนะครับเนื่องจาก part นี้ค่อนข้างแน่นแล้วก็ถอดมือวาลคิแลนเดอร์ออก จากนั้นก็นำใส่เข้าไปชึบ แบบนี้แล้วก็ประกบลงก็จะได้มาครับเป็น GN Arm กันคลอนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอาวุธที่น่าใช้ยิงปืนได้เนอะแล้วก็ใช้ตะปบอีกฝ่ายได้นะครับก็ดูเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเป็นอาวุธที่โหดระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย จริงๆผมอยากติด2มือเนอะเราอาจจะต้องซื้ออีกกล่องหนึ่งมานะครับ โอเคในส่วนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถอดชึบอุ้ยหลุดทั้งแขนเลยนะครับ เดี๋ยว ไม่นึกว่าจะหลุดมาทั้งแขนนะครับ ใส่กลับเข้าไปโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ part นี้ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมชึบ part นี้ก็เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ main หลักของเรากันดีกว่าก็คือการรวมร่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถอดชิ้นส่วนเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วน backpack นะครับ สองอันนี้จะเป็นส่วนเท้า ส่วนนี้จะเป็นดาบซึ่งดาบอันนี้สีเดียวทั้งแท่งนะครับไม่มีสีส้มมาให้นะอย่างน้อยเป็นสติกเกอร์ก็ดีนะครับบันได แล้วก็ส่วน2ส่วนนี้ครับชึบมันเสียบอยู่ก็จะเป็น ในส่วนของ เกราะแขนนะครับส่วนส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ในการรวมร่างเพราะงั้นก็พักไว้ก่อนนะครับโอเคทีนี้มารวมร่างกันครับวิธีการรวมร่างต้องบอกว่าไม่ยากครับง่ายมากๆเลยก่อนนี้มารวมร่างส่วนเท้ากันก่อน ส่วนนี้นะครับก่อนจะต้องดึง ผ้าสีทองตรงนี้ออกมาชึบ แล้วก็ปิดขาลงนิดนึง แล้วก็ถอดอันนี้ออก นะครับตรงนี้หลุดไปไม่เป็นไร โอเคถอดออกนะครับแล้วก็นำ มาประกบติดเข้าที่ขาเลยชึบ โดยให้ด้านที่ไม่มีรูนะครับหันออกแล้วก็พอติดเข้าไปครับ มันจะมีล็อกส่วนเท้าไว้ทำให้ขยับไม่ได้และตอนนี้เนี่ยตัว GN เล็กคอเล็กอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าจะติดตรงนี้นะครับหรือจะติดข้างล่างนะครับก็เหมือนกับ Avalanche Exia เลยนะครับเพราะว่าจากชื่อก็รู้นะครับว่า Avalanche นะครับก็มาจาก Avalanche Exia แน่นอนอีกข้างนึงทำเหมือนกันครับ ชึบ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนิดนึงนะครับที่จุดขยับตรงขาเนี่ยหายไปแต่ก็พอเข้าใจได้แหละครับเพราะว่าไม่งั้นหุ่นมันจะล้มง่ายนะจะไม่สามารถดุล ชึบ แต่แบบนี้ครับก็ยืนได้นะไม่ใช่ยืนไม่ได้นะครับยืนได้มั่นคงดีแล้วก็ part นี้ครับใส่เข้าไป โดยหันเดือยออกนะครับ ชึบ อีกข้างหนึ่งใส่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมสัมผัสได้ว่าขาหลุดนะครับ หลุดจริงๆด้วย นะครับโอเคแล้วก็อาวุธครับใส่เข้าไปใส่ที่เดือยหรือใครอยากจะถือก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้าย part backpack ครับเป็น part ที่เปลี่ยนเยอะที่สุดแหละอย่างแรกพับตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดึงออก และเราจะเปลี่ยนจากจอยนี้เป็นจอยนี้แทนนะครับ ประกบแบบนี้ แล้วก็เข้าไปชึบจะเป็นประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ชึบชึบ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำวาลคิแลนเดอร์มาหันหลัง แล้วก็ประกบ booster เข้าไป พับ มาข้างหน้า ชึบ ชึบ พับผมล่มก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับกับ Avalanche Valkylander นั่นเองครับ ซึ่งก็มาจาก Exia Avalanche 100% เลยนะครับ ตัวนี้เนอะอาวุธอะไรเนี่ยเหมือนทุกอย่างเลย ซึ่งร่างนี้ครับ โอ้ ทำออกมาได้ดีมากๆครับ เป็น SD Gundam ที่ดูถึกๆดีนะครับ คือดูหนาดีนะ ติดเกราะนู่นนี่เต็มตัวไปหมดเลยนะครับ ส่วนจุดขยับก็ตามมีตามเกิดครับ หัวหมุนได้เหมือนเดิม เอวหมุนได้นะครับ ขาได้เตะหน้าเตะหลัง ซึ่งแน่นอนขาหลุดง่าย ส่วนแขนเนี่ยก็ต้องดึงบูสต์ออกก่อนที่จะขยับแขนได้นะครับ นี่คือข้อเสียเลยนะ แต่ก็ถือเป็นร่างอัปเกรดที่ทำออกมาดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ไม่แย่เลยสักนิดเดียวสำหรับผมนะ แต่ทีนี้บางคนสงสัย แล้วชิ้นส่วนที่เหลือล่ะ ชิ้นส่วนตอนรวมร่างเป็น Dragon Fusion แล้วก็ไอ้นี่ทำอะไรได้นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดครับ สามารถนำมารวมร่างกันได้ครับ ซึ่งอย่างแรกเราจะมารวมร่างกันเลย ฝั่งนี้ครับ เราจะหันด้านที่เป็นมีรูมาด้านหลังนะ เอาขาครับใส่เข้าไปด้านหน้า กบเข้าไปชึบประกบเข้าจอยส์นี้นะครับ กบเข้าไปชึบแบบนี้ ก็จะเป็นฐานเรียบร้อยแล้ว ถัดไปครับเราจะนำปีกใส่เข้าไปข้างหลัง ชึบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาหางก่อนละกัน หางครับประกบเข้าไปตรงนี้เลย เสียบเข้าไปได้พอดีเป๊ะนะครับ สุดท้ายส่วนหัวครับ ก็จะใส่เข้าไป ตรงนี้ เท่านี้ครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วครับกับมอเกียนานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้ถ้าเกิดมี2เซตนี้ครับ ทั้ง2คนก็จะ ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ใช้พูดคำนี้แล้วกัน แล้วก็สามารถนำขึ้นไปยืนขี่ได้นะ ถ้าอยากนะครับ โอเค เพราะงั้นโดยรวมเนี่ยถือว่า part นี้คุ้มค่าเลยนะครับ คือพอเปลี่ยนเกราะแล้ว part เก่าเนี่ยไม่ได้แบบ เอาไปเก็บที่ไหนนะครับ เอามารวมร่างเป็นมังกรได้อีกครับ เพราะงั้นก็เลยเป็นกล่องที่เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่านะ แถมร่างรวมออกมาเนี่ยก็สวยอีกด้วยนะครับ สติกเกอร์ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็แปะไม่ยากด้วย ถือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยว เราอาจจะสามารถนำร่างนี้ครับ กับมังกรครับมาประกอบร่างกันได้นะครับ ซึ่งจะรวมร่างได้ไหมนั้นนะครับ เราเอาไว้ติดตามชมกันในวิดีโอถัดไปนะครับ เพราะว่าสำหรับวันนี้ครับเวลาก็หมดลงแล้วเพียงเท่านี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องขอจบ review เพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาคุยกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย